วันนี้จะมาสอนแรเงากันนะคะว่าทำยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นให้ไปที่แปรงสีค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะปรับแปรงสีนะคะ ปรับความใหญ่ของแปรงสีให้เป็น สี่จุดสี่จุดกว่าๆนะคะ หรือจะเป็น ห้า ก็ได้นะคะ แต่ขอให้ ห้า นะคะ นิดนึงนะ คือประมาณแบบ ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดสาม อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เลยแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาใช้แปรงนะคะ ปากกา marker แบบแข็งนั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีเป็นสีขาวค่ะทุกคน แล้วก็มาเริ่มแรเงากันเลยนะคะ เราก็ไปบวกอีก layer ก่อนค่ะ เราจะทำให้ layer นี้เป็น layer แรกนะคะ แล้วก็ไปบวกอีก layer หนึ่งมานะ ถ้าปากกานะคะ ไม่แบบใหญ่ไม่พอนะคะ ก็สามารถปรับได้ตามขนาดไซส์นะคะของตัวของทุกคนนะคะ ที่คนใช้เลยนะคะ
ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแค่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นผมลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรที่น่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือจะมีวิชาแค่เธอสะกดใจห้ามมองใครรักให้ลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่ง
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แล้วก็ทำตามที่เราชอบนะคะ ก็ใครว่าไม่สวยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็พยายามทำให้สวยขึ้นนะคะคนช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรลงคลิปเพราะว่าต้องไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ ทุกคนต้องขออภัยกันด้วยนะคะทุกคน